สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรื่องราว story ของเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องปริศนาเรือแมรี่เซเลส นี่คือปริศนาเรือหายนะทางทะเลที่โด่งดังในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อกัปตันเบนจามิน สปูนเนอร์ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย กลางมหาสมุทรแอตแลนติกตอนต้นฤดูหนาวปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง หรือประมาณร้อยกว่าปีที่แล้ว สมัยนั้นเรือหายากมากและออกกันบ่อย เนื่องจากเทคโนโลยีในการเดินเรือและการสื่อสารยังไม่เจริญ เรือแต่ละลำออกไปทะเลเหมือนกับอยู่โดดเดี่ยวบนโลกที่มีแต่พื้นน้ำกับฟ้า เวลาเกิดอะไรขึ้นก็ต้องอาศัยที่รอดชีวิตมาเล่าให้คนอื่นฟัง หรือไม่ก็ต้องค้นพบซากเรือกับศพคนบนเรืออย่างเดียว ปริศนาทำให้เรือแมรี่เซเลสยังไม่สร่างมาถึงปัจจุบันนี้ และยังคงคลาสสิกที่น่าสะพรึงกลัว ก็คืออยู่ดีๆทุกคนบนเรือบวกกับแมวตัวหนึ่งก็ล่องลอยหนหายไปไหนก็ไม่รู้ โดยที่มีเรือและทรัพย์สินส่วนใหญ่ยังคงอยู่ดี ไม่มีการส่งสัญญาณของความช่วยเหลือออกไปเลย ปริศนาเรือแมรี่เซเลสเริ่มต้นเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อเรือทุกบรรทุกสินค้าสัญชาติสัญชาติอังกฤษ ชื่อเดกีกราเซีย เห็นเรือใบขนาด หนึ่งร้อย ฟุต ลำหนึ่งลอยตุ๊บป่องอยู่กลางทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือ ระหว่างประเทศโปรตุเกสกับหมู่เกาะอาซอเรส พอค่อยๆเข้าไป ก็เห็นชื่อเรือแมรี่เซเรส กัปตันเดวินมัวเฮาของเรือเดอีกาเซียก็สะดุ้งโหยง เนื่องจากเขาเพิ่ง ขึ้นไปกินข้าวกับกัปตันบริสบนเรือดังกล่าวเมื่อเดือนที่ผ่านมา ตอนนั้นเรือทั้งสองลำจอดเทียบท่ารอขนส่งสินค้าอยู่เคียงข้างแม่น้ำฮิสเมืองนิวยอร์ก กัปตันมัวเฮา จำว่ากัปตันบริสพาภรรยาชื่อซาร่าและลูกสาวเล็กๆ ชื่อโซเฟียมาทิลดา อายุประมาณสองขวบมาด้วย เรือแมรี่เซเลส กำลังจะขนส่งแอลกอฮอล์ดิบจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึงอเมริกาไปยังเมืองเยนัวประเทศอิตาลี มูลค่าประมาณ สามหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ ออกเดินทางจากท่าเรือเมืองนิวยอร์กในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ก่อนหน้าเรือเดอีกราเซีย แปด วัน หลังจากส่องกล้องและส่งเสียงอยู่ สอง ชั่วโมงจนแน่ใจว่าต้องมีเรื่องผิดปกติร้ายแรง กัปตันมัวเฮาส์จึงตัดสินใจส่งลูกน้องสามคนขึ้นไป บนเรือแมรี่เซนเซตเพื่อตรวจสอบทั้งสาม รายงานกลับว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่บนเรือนอกจากหนูและแมลงสาบ ตัวเรือแม้จะใช้งานได้ถ้าหากซ่อมแซมนิดหน่อยแต่สภาพทั่วไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ทุกอย่างบนเรือเปียกโชกมีน้ำเป็นหย่อมๆอยู่บนดาดฟ้าระวางสินค้า มีน้ำทะเลขังอยู่เกือบสองเมตร สะพานเดินเรืออยู่ใต้ ด้านในสภาพทรุดโทรม เตาทำอาหารล้มตะแคงอยู่บนพื้น อุปกรณ์ทำครัวและเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารกระจายเกลื่อน เข็มทิศและเครื่องมือเดินเรือบางชิ้นแตกหัก แต่ของส่วนใหญ่บนเรือยังอยู่ดีแม้แต่แอลกอฮอล์ เอกสารบางชิ้นระบุว่าถังแอลกอฮอล์ ว่างเปล่าถึงเก้าถัง แต่ส่วนใหญ่ยืนยันว่าทุกถังยังดีอยู่ เว้นแต่ถังเดียวที่มีรอยแตกเหมือนโดนกระแทกจนแอลกอฮอล์ไหลออกมา ที่หายไปก็คือน้ำจืดนิดหน่อย เรือชูชีพลำหนึ่ง ทะเบียนเรือและอุปกรณ์สำคัญในการเดินเรือสองชิ้น เรือโครโนมิเตอร์ มันคือโครโนมิเตอร์นะฮะ หรือนาฬิกาทางด้านดาราศาสตร์ กับเซ็กเทน เครื่องวัดตำแหน่งของดวงดาวเพื่อหาตำแหน่งของเรือ เมื่อฟังรายงานนี้แล้ว กัปตันเฮาส์ตัดสินใจลงเรือดูมาเห็นกับตา เขาพบว่าส่วนที่อยู่อาศัยของกัปตันและลูกเรืออยู่ในสภาพว่าปกติ ทุกอย่างบนเรืออยู่ในสภาวะที่ราวกับว่าเพิ่งมีคนอยู่ที่นั่นจนเมื่อครู่ และพวกเขาก็พากันจากไปอย่างเร่งรีบ ห้องกัปตันมีเสื้อผ้าผู้หญิง และของเล่นเด็กหล่นอยู่เกลื่อนกลาด สมุดโน้ตดนตรีของภริยาเปิดค้างไว้เหมือนยังเล่นค้างอยู่ จนมองว่าถูกรื้อกระจุยกระจายก็ได้ หรือจะมองว่าอยู่ในสภาพปกติเมื่อแม่กับลูกอยู่ด้วยกัน ก็เหมือนก็ได้เหมือนกัน ของส่วนตัวของลูกเรือทุกคนถูกเก็บอย่างเรียบร้อยในหีบ หรือถุงประจำโต๊ะอาหารว่างของกัปตันยังพบร่องรอยไข่ลวกกระทะเปลือกทิ้งไว้โดยไม่ตักรับประทานอาหาร ขนมปังและจานซุปยังวางอยู่บนโต๊ะ บางข่าวบอกว่าซุปยังร้อนอยู่ด้วยซ้ำ ไปถูกวางไว้รอจุดไฟ รองเท้าบูทถูกวางทั้งทิ้งไว้ทั้งที่ยังค้างยังขัดค้างอยู่ ภายในห้องต้นหนมีกระดาษฉนวนแผ่นหนึ่งพร้อมข้อความเขียนด้วยลายมือบูดๆเบี้ยวๆว่าถึงแฟนนี่เมียสุดที่รัก แล้วก็จบแค่นี้เหมือนคนเขียนละมือไปทำอะไรสักอย่าง รูปการบ่งบอกชัดเจนว่าสละเรือเป็นไปอย่างเร่งด่วน โดยไม่มีการเตรียมตัวมาก่อน บันทึกเรือเดินถูกฉีกขาดไปหลายหน้า แต่ก็ยังมีร่องรอยอย่างอื่นว่าคนทั้งสิบคนหายไปไหน และก็ไม่มีใครเห็นพวกเขาอีกเลยจริงๆ โดยรายชื่อคนหายมีดังนี้ เบนจามิน บริดจ์ กัปตันอายุ สามสิบเจ็ด ปี สัญชาติอเมริกัน คือคนซ้ายสุด อัลเบิร์ต ริชาร์ดสัน ต้นหนอายุ ยี่สิบแปด ปี สัญชาติอเมริกัน คนที่สี่ แอนดรูว์ เกริง รองต้นหนอายุ ยี่สิบห้า ปี สัญชาติเดนมาร์ก เอ็ดเวิร์ด เฮลป์ กุ๊ก อายุ ยี่สิบสาม ปี สัญชาติอเมริกา เวอร์เคิร์ก ลอเรนสัน อายุ ยี่สิบเก้า ปี เยอรมนี อาเรียน มาร์ติน อายุ สามสิบห้า ปี สัญชาติเยอรมัน บอย โรเลนสัน ลูกเรือ อายุ ยี่สิบสาม ปี สัญชาติเยอรมัน โกรติเบต โกดันเชสอายุ ยี่สิบสาม ปีสัญชาติอเมริกันซาร่า ลิซาเบธ บริดภรรยากัปตันอายุ สามสิบเอ็ด ปีสัญชาติอเมริกันคนที่สองจากภาพ และโซเฟีย มาทิลดา บริดจ์ ลูกของกัปตันอายุสองขวบสัญชาติอเมริกันเด็กคนที่สามจากภาพเมื่อกัปตันต้นมัวเฮาเปิดปูมเดินเรือออกอ่านก็พบความตกใจว่าวันสุดท้ายที่มีการบันทึกคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนหรือประมาณ สิบ วันที่แล้วตำแหน่งเรือปัจจุบันเทียบอยู่ในปูมแสดงว่าเรือแมรี่เซเลสกางใบเล่นมาโดยปราศจากคนบังคับเกือบหนึ่งร้อยเมตร หนึ่งร้อยไมล์นะครับ กัปตันมัวเฮาสังเกตว่าข้างเรือด้านหนึ่งมีเชือกผูกห้อยไว้ปลายเชือก กระไปกับสายน้ำตรงกาบเรือมีรอยฟันเป็นแผลลึกหนึ่งแผลซึ่งอาจเกิดจากการจากขวานและใต้ที่นอนของลูกเรือคนหนึ่งมีดาบเล่มหนึ่งดาบเล่มนั้นตอนนี้หลังเล่าลือกันว่า มันหายไป และมีป้นเปื้อนเลือดอยู่ด้วย หากแต่บันทึกของศาลเรื่องของการหายตัวของกัปตันและลูกเรือแมรี่เซนเซตระบุว่าดาบอยู่ใน ฝักและขึ้นสนิมหน่อยๆไม่ได้เปื้อนเลือดแต่อย่างใด กัปตันมัวเฮาส์ตัดสินใจลากเรือแมรี่เซเลสมาเทียบท่าที่ยิบรอลตาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของอังกฤษขึ้นมาเก็บหลักฐานในการสอบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อเห็นร่องรอยทั้งหมดเจ้าหน้าที่ก็รวบรัดสรุปทันทีว่าน่าจะเกิดกบฏขึ้นบนเรือโดยลูกเรือแอบขโมยแอลกอฮอล์ในถังจนดื่มเมามายและก็เลยลุกขึ้นมายึด เรือฆ่ากัปตันและลูกเมียโยนทิ้งทะเลก่อน จะลงเรือชูชีพหนีไป เจ้าของเรือชาวอเมริกันอ่านรายงานการสืบสวนอย่างนี้งงๆด้วยว่ามีข้อขัดแย้งมากมายเช่นลูกเรือยึดเรือได้แล้วทำไมต้องลงชูชีพหนีไปถ้าบอกว่าบังคับให้กัปตันลงเรือชูชีพเพราะครอบครัวไปตายกลางทะเล ยังดีกว่าแถมยังทิ้งข้าวของส่วนตัวไว้บนเรือเสียอีกแถมจำนวนลูกเรือมีแค่สี่คนกุ๊กหนึ่งต้นหนและรองต้นหนก็น้อยเกินไปจะทำอะไรได้โดยเฉพาะต้นหนกับและกัปตันดูทำงานเข้ากันดีกัปตันบริชเองก็ขึ้นชื่อว่าเป็นกัปตันที่มีความสามารถกล้าหาญซื่อสัตย์ลูกน้องก็ให้ความเคารพนับถือที่สำคัญไม่ดื่มเหล้าและไม่อนุญาตให้มีการดื่มเหล้าบนเรือเรื่องที่ลูกน้องจะเจาะถังแอลกอฮอล์มาดื่มจนเมายิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะแอลกอฮอล์ในถังแรงมากกินเข้าไปมีสิทธิ์ปวดท้องนอนดิ้นได้ศาลอังกฤษศาลอังกฤษฟังคำโต้แย้งก็อืมจริงๆและในในที่สุดสรุปว่าไม่สามารถหาสาเหตุการตายตัวไปของกัปตันบริตและลูกเรือทั้งหมดได้ เรือเดอีกาเซียได้รับเงินค่าความยุ่งยากในการกู้เรือ แมรี่เซเลสหลังจากเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วแมรี่เซเลส เซเลสก็ถูกขายให้เจ้าของคนใหม่และชื่อและเปลี่ยนชื่อและยังคงออกทะเลอีก สิบสอง ปีต่อมามันก็ถูกจมทิ้งเพื่อหวังเงินประกันใกล้ๆกับเฮติ ผู้คนรู้จักเรือแมรี่เซเลสหลังหลังจากนักเขียนหนุ่มอาร์เธอร์โคนันดอยที่เอาเรื่องนี้ไปเขียนเป็นนิยายลึกลับจนขายดิบขายดี ก่อนที่จะมาเขียนนิยายอมตะวรรณกรรม นักสืบนามเชอร์ล็อกโฮมในที่สุดที่เรารู้จักกันนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นกับเรือแมรี่ที่ยังไม่มีใครสามารถหาเหตุผลว่ามันหายไปได้อย่างไร และยังคงเป็นที่กล่าวขานกันสืบเนื่องต่อมา และกลับมาติดตามเรื่องราวลึกลับ แปลกๆได้ใหม่จากช่อง Good World สวัสดีครับ